ปลายังนี่อุ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องอุ้ยอย่าหลุดเด้อปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องเอาเลี้ยวพี่น้องนี่อู้สีขาดปากเลยตัวนี้สวัสดีครับพี่น้องครับกลับมาพบพ่อกับบังนกคือเอาครับ มายามเศร้าๆครับมื้อนี้มายามเบ็ดยามเช้าพี่น้องใส่ไว้ตั้งแต่เมื่อคืนพุ่นใส่ข้างคืนไว้ครับพี่น้องครับพี่น้องบรรยากาศบ้านเฮาทุ่งไฮ่ทุ่งนาหมอกกระลงพี่น้องอากาศดีดีมื้อนี้ครับไปลุ้นนำกันครับพี่น้องครับดึงครับพี่น้องหลังแรกเอ้ยตัวแรกครับพี่น้องแหกมันโอ้ตัวนี้ตายใส่ไว้แต่คืนพี่น้องเอ้ยเมื่อคืนก็ถ่ายดอกครับมันคลิปมันยาวโพดพี่น้องมาถ่ายยามเช้าอีกนี่แหละครับยามรอบเดียวเมื่อคืนพี่น้องปลาที่อยู่บ่บูนี่ยังติดกระไดติดคู่เลยตัวนี้ปลาคอใส่สวยๆแล้วครับพี่น้องครับเบ็ดเจ็ดสิบหลังแล้วพี่น้องเบ็ดร้อยหลังร้อยหลังใส่บ่เบิดมื้อนั้นนี่ใส่กำลังงามๆพอกินเลยพี่น้องติดคูเลยครับติดตามครับพี่น้องครับหลายแต่ตายครับพี่น้องนี่มันใส่ข้างขึ้นไว้ธรรมดาแหละครับบ่ได้อยู่ดอกพี่น้องปลดปลาก่อนครับอุ้ยอุ้ยพี่น้องอุ้ยอุ้ยอุ้ยอยู่บนน้อนี่อุ้ยอยู่อยู่พี่น้องอยู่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 ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องเอาเลี้ยวพี่น้องนี่โอ้สีขาดปากเลยตัวนี้โอ้ โอ้พี่น้องหมุนใจเลยครับพี่น้อง โอ้ ขย้อนแต่มันอยู่ให้ตัวนี้เบิ่งพี่น้องมันติดวินวินสิติดแล้วนี่สิรุดแล้วนี่ครับนี่ โอ้บักใหญ่เลยพี่น้อง เดี๋ยวปลดปลาแล้วครับพี่น้องครับ โอ้ใส่สวยๆพี่น้องครับหมานเดียวมือนี้หมานแล้ว โอ้นี่พี่น้อง โอ้บักใหญ่เลยพี่น้องครับ น้ำเพียง ถ่วมหลังตีนี่ได้พี่น้องโอ้ บ่คือว่ามันสิมีปลาดินี่ ใส่ไว้นี่ เบ็ดจะใส่บ่เบิดเราไปพี่น้อง โอ้ อุ่นใจแล้วครับอุ่นใจแล้วพี่น้องเอ้ย นี่เพิ่งที่เรามองน้ำไหลพี่น้อง น้ำจนว่าไหลนี่ น้ำน้อยๆนี่ไหมอ้อเจาะอ้อเจาะนี่พี่น้องเอ้ย ไปลุ้นกันต่อแล้วครับพี่น้องครับ เอ้ยปลาคอหน่อยพี่น้องเฮ้ย ตัวหน่อยโพดนี่ตายบ่ละนี่บ่ตายสิปล่อยมันพี่น้อง อ๋อหน่อยแห้ง <laughs> โอ้ย หน่อยโพด ปล่อยมันพี่น้องครับ คือดินจริงๆเนาะ โอ้ปลาคอพี่น้องเอ้ย นี่ ติดเต็มคืนก็ตายเลยคืน ใส่งามๆเลยครับพี่น้อง โอ้หลังนี้ก็ติดพี่น้อง ติดกูเลยตัวนี้ นี่ก็ตายคือกันโอ้ย นี่ ใส่ไว้ข้างคืนพี่น้องเอ้ย กระเจ็ด กระทิท้ายลงน้ำกันเลยคลิปมันก็สียาวโพดพี่น้องมาถ่ายยามเช้าอีกรอบหนึ่ง นี่ สวยๆเลยพี่น้อง นี่ครับ มันหันตายพี่น้องเอ้ย ตายบ่โดนดอกนี่ ยังบ่สีดปานใดนี่ อู้ตัวนี้พี่น้อง ของจะตายเต็มคืนคือกัน นี่ ปลาคอกำลังงามๆพี่น้องเอ้ย เนี่ยพี่น้อง แค่นี้แต่กระปูกระปูบ่กินมันพี่น้อง กำลังงามเลยครับปลา สวยแล้วพี่น้องเอ้ย คือจะงามจริงๆเนาะพี่น้อง เอาเลี้ยวพี่น้องเอาเลี้ยว เอาแล้วครับพี่น้อง นี่ นี่พี่น้อง ปลายังนี่อุ้ยปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ ปลาคอใหญ่พี่น้องอุ้ยอย่าหลุดเด้อ มามามา โอ้หมานอีกแล้วพี่น้องหมานอีกแล้ว เอาละบาดนี้ เอาละพี่น้อง เออ วายุได้ยินเสียงมาจากไกลดอกพี่น้องโอ้นี่เกือบหลุดไหม นี่ เพิ่งเบ็ดในปาก <laughs> ยังบินบินหนึ่งตัวนี้พี่น้องโอ้ยล่ำโลพี่น้องล่ำโล โอ้ยบอกใหญ่เลยพี่น้อง อู้ คุ้มค่าคุ้มค่าแล้วพี่น้อง เมื่อคืนก็ได้เลยพี่น้องนี่ตัวใหญ่ซ้ำนี่แหละพี่น้องเมื่อคืนนี่ ผมมันเอาลงไปไปแล้วล่ะพี่น้องคลิปมันสีเงาโพด นี่ เอาละพี่น้อง มานี่น้ำหน่อยๆพี่น้องอู้ เขาทาอยู่เด้อพี่น้อง ปลดปลาก่อนครับพี่น้องครับ จังดีๆ ไปยังเนาะ เอาปลาเข็งตัวนี้ เอาดื่มกันไปพี่น้อง ปลดปลาก่อนครับ นะครับพี่น้องครับได้ซ้ำนี่แล้วครับพี่น้องเบ็ดกับเบิดแล้วครับพี่น้องครับโอ้ยนี่ได้ปลาคอใหญ่สองตัวคุ้มเลยพี่น้องนี่ นี่เห็นว่านี่ นี่สองโลแล้วพี่น้องนี่ จะได้กับสองโลคักแล้วนี่ สองโลกว่าพุ่นละ จะได้กับฝากกด ติดตามกดไลค์กดแชร์กำลังใจกันเด้อพี่น้องที่สำคัญอย่าอย่าลืมกระดิ่งเด้อพี่น้องเด้อ กดกระดิ่งไว้นำอยู่แต่สิบ่พลาด สวยแล้วพี่น้องมานี่ เมื่อก่อนมานี่เก็บเบ็ดเมื่อก่อนครับมานี่พี่น้องครับ เทื่อที่แล้วก็จดสวยหุ่นพี่น้องตะเวนขึ้นบกสูงนึงพี่น้องครับ มื้อนี้เอาไว้สำเนียงเนาะครับพี่น้องครับสวัสดีครับ